ในฐานะครูเนาะเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเด็กมันจะเรียนเหรอวะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากถ้าเด็กมันจะเรียนมันเรียนที่ไหนก็ได้ถ้าครูจะสอนนะคือสอนที่ไหนก็ได้อันนี้เรื่องจริงครับ สวัสดีครับครูวินนะครับก็วันนี้มาเจอกันใน บรรยากาศที่แปลกไปตอนนี้พื้นหลังของเราก็จะไม่ใช่ศูนย์ครูตู่ตอนนี้ก็คือครูวินอยู่ที่บ้าน ในบรรยากาศ ที่เราออกจากบ้านไม่ได้จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ทุกๆคนคิดนะครับว่าเฮ้ยแล้วงานเราล่ะแล้วสิ่งที่เราทำมาล่ะเราจะทำยังไงใช่ไหม คือตอนนี้ ครูทุกคนนะครับก็เหมือนกับก็วิ่งหนีจากไวรัสเนี่ยแหละเราก็วิ่งเข้ามาในออนไลน์เช่นกัน ในศูนย์ครูตู่เนี่ยจะมีการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่มันแพร่ระบาดตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมีนาอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าที่ศูนย์มีการเตรียมพร้อมค่อนข้างไวมาก คือที่ศูนย์เนี่ยให้ครูทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการ สอนออนไลน์ตอนนั้นก็รู้สึกแบบก็ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าเราไม่เคยต้องสอนออนไลน์เพราะว่าถึงเวลาปุ๊บเด็กเดินเข้ามาหาเราในคลาส แล้วเราก็สอนตามปกติเรา enjoy กับการที่มีเด็ก เข้ามาคุยกับเราเราเห็น การเปลี่ยนแปลงของเขาในคลาสแล้วเราก็ค่อยๆเดินไปกับเขาในคลาสซึ่งมันเหมือนกับมันเป็น comfort zone ของครูทุกคนนะครับที่สอนที่โรงเรียน แต่เวลาที่ได้รับคำสั่งมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นแล้วอะ เทคโนโลยีต่างๆมันมีไว้ตั้งนานแล้วแต่เราไม่เคยหยิบจับมาใช้นะครับในฐานะครูเนาะเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ยแล้วเด็กมันจะเรียนเหรอวะมันแบบมันเป็นอะไรที่ใหม่มากอะแล้วการเรียนออนไลน์ก็คือแบบเราจะรู้ไหมว่าเด็กแบบเด็กตั้งใจเรียนหรือเด็กไม่ตั้งใจเรียนคือ ผ่านกระบวนการนี้มาสักพักหนึ่งเลยก่อนที่เราจะได้ไอเดียว่าแบบ เฮ้ยถ้าเด็กมันจะเรียนนะมันเรียนที่ไหนก็ได้ ถ้าครูจะสอนนะคือสอนที่ไหนก็ได้จริงๆแล้วมีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวอ่ะก็สามารถทำการเรียนการสอนได้แล้ว อันนี้เรื่องจริงครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเหตุผลที่เราไม่เรียนเหตุผลที่เราไม่สอนเนี่ยจริงๆมันเกิดจากอะไร มันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเราแบบรู้สึกเอาใจตัวเองเกินไปหรือเปล่าเอ้ยช่วงนี้มันหยุดคือมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ทั่วโลกครับการที่เด็กไม่ต้องไปโรงเรียนประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่นับว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ครูไม่ต้องไปโรงเรียน มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงชีวิตของเราแล้วเรามาเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยโอเคช่วงแรกๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันสบายอ่ะมันแบบ มันไม่ต้องไปโรงเรียนอ่ะมันแบบสบายมากไม่ต้องตื่นเช้าไม่ต้องทำอะไร เราติดอยู่กับ comfort zone นั้นเกินไปหรือเปล่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนอยู่ดี เราไม่ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์หรอครับว่าแบบ เราลองในสิ่งที่เราไม่เคยลอง เราต้องทำในสิ่งที่เรายังต้องทำต่อมันไม่ใช่ว่าแบบเราหยุดเรียนแล้วเราก็ไม่ต้องเรียนต่อไปไม่ใช่นะครับ ถ้าคิดแบบนั้นคือคิดผิดเลยในฐานะครูก็ได้คือแนะนำเลยว่านักเรียนทุกคนนะครับถ้ายังมีความสามารถในการเรียนได้เรียนเถอะครับ สำหรับความแตกต่างระหว่างการสอนออนไลน์แล้วก็การสอนในคลาสจริงนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือ เราสามารถเห็น การทำงานของเด็กได้อย่างชัดเจนขึ้นปกติแล้วเนี่ยการสอนในห้องเนี่ยเราเวลาที่เราให้เด็กทำงานใช่ไหมครับเราต้องรอช่วงเวลาประมาณ สมมติเราให้เด็กทำงาน1ข้ออย่างเงี้ยเราใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที เราก็จะกว่าที่จะดูงานเด็กได้เนี่ยหรือว่าอย่างในเคสของภาษาอังกฤษเนี่ยเราให้เด็กเขียนจดหมายใช่ไหมครับหลังจากที่เราสอนไปหมดเนี่ยเด็กเขียนจดหมายใช้เวลาประมาณ20นาทีเนี่ยกว่าครูที่จะ เข้ามาเช็คในแต่ละส่วนได้ว่ามันผิดหรือว่ามันต้องมีอะไรแก้ไขเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วแล้ว mindset ของเด็กก็คือก็มันทำเสร็จไปแล้วอะ เวลาที่ครูบอกว่ามันผิดหรือมันต้องแก้ เขาก็จะดูว่าเดี๋ยวเขาไปแก้ครั้งหน้าซึ่งแบบ มันก็ต้องทำอีก exercise หนึ่งซึ่งมันเป็นการเสียเวลาพอสมควรนะครับในการสอนแต่มันไม่ใช่ว่าแบบกระบวนการนี้มันไม่ดีมันก็คือเป็นกระบวนการปกติแต่ทีนี้การสอนออนไลน์เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราเห็นเด็กเขียนตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตอนจบ แล้วเวลาที่เด็กเขียนไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะ feedback ให้เขาได้ อย่างเช่นเด็กเขียนประโยคนึงแล้วเขาผิดเหมือนเดิมเนี่ยเราติเขาเข้าไปได้เลยว่าแบบตรงเนี้ยเราใช้ผิดนะ การกระตุ้นแบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่าแบบโอเคครูกำลังสังเกตเขาอยู่ในประโยคต่อไปเขาก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นและท้ายที่สุดเนี่ยจากเวลา 20 นาทีที่มันใช้พร้อมกันนะครับกลายเป็นว่าเด็กสามารถที่จะเรียนรู้จากการแก้ไข grammar แก้ไขคำพูดแก้ไขหรือการเอา สิ่งที่เราสอนไปใช้เนี่ยได้เลยแบบอย่างทันท่วงทีอันนี้คือเป็นสิ่งที่เห็นชัดมากแล้วก็ออนไลน์เนี่ยตอบโจทย์ค่อนข้างมากถามว่า ข้อดีข้ออื่นก็คือครูมีลักษณะการจัดเก็บข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น ในการสอนในคลาสเนี่ยบางครั้งเราต้องปริ้นใส่กระดาษให้เด็กแล้วก็ทำแล้วเด็กส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงๆนะครับส่วนใหญ่เด็กจะไม่เอาชีตกลับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อที่เราจะต้องไปกลับไปปรับปรุงเหมือนกัน เวลาเด็กไม่เอาชีตกลับปุ๊บเนี่ยการเรียนก็จะไม่ได้ต่อเนื่องมากถูกไหมครับแต่ในการเรียนออนไลน์เนี่ยเด็ก1คนจะมี1โฟลเดอร์เลยสำหรับครูและเด็กจะต้องเหมือนกับฝึกวิธีการจัด ลำดับข้อมูลของตัวเองดังนั้นเนี่ยคลาสที่แล้วเขาเรียนอะไรคลาสเนี้ยเขาจะเห็นก่อนว่าคลาสที่แล้วเขาเรียนอะไรแล้วมันก็จะต่อเนื่องต่อยอดกันไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเด็กจะอยู่กับความรู้ที่เราให้ไป ได้นานขึ้น แล้วก็มีการทบทวนอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็การสอนทุกอย่างเหมือนเดิมครับการเขียนกระดานมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเขียนในหน้า iPad ให้เด็กรู้ดังนั้นโดยรวมแล้วเนี่ย การสอนมันมีการ แตกต่างมันมีความแตกต่างแน่นอนในเรื่องของแพลตฟอร์มแต่ว่า ผลที่ได้รับเนี่ยรู้สึกโอเคกว่ามากครับ โดยรวมแล้วเนี่ยการเข้ามาของโคโรนาไวรัสนะครับมันอาจจะเป็น ปรากฏการณ์ใหม่สำหรับคนทั้งโลกซึ่งแบบมันเป็นเรื่องของสุขภาพมันเป็นเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บที่เราต้องเผชิญกันแต่ ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยครับมันทำให้หลายๆอย่างรอบๆตัวมันต้องปรับตัวรวมถึงการเรียนการสอนของเด็กด้วย ก็จะบอกว่า เทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งใหม่แล้วก็ธรรมชาติของคนเราเนี่ย การรับมือกับสิ่งใหม่ มันก็จะมีอยู่หลายๆแบบซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วว่าคือเขาก็ไม่ยอมรับสิ่งใหม่เขายอมรับสิ่งใหม่แต่ อยากจะบอกไว้ตอนนี้ครับว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่ก้าวตามการเปลี่ยนแปลงตอนนี้คุณกำลังล้าหลังอยู่นะครับ คือในขณะที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังมุ่งเข้าสู่ออนไลน์มาเรียนมาทำให้ความรู้ของเราแน่นเหมือนเดิมการที่คุณหยุดอยู่บ้าน ถามตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วยูกำลัง เดินตามหลังคนอื่นหรือว่ายูกำลังทำอะไร ท้ายคลิปนี้นะครับครูวินอยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเรียนการสอนเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้แล้วก็ครูวินก่อนหน้านี้ก็เคยคิดผิดที่ว่าการเรียนการสอนมันต้องเกิดขึ้นในห้องเรียนอย่างเดียว แต่ตอนนี้ครูวินรู้แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วการเรียนการสอนเกิดขึ้นได้ทุกๆที่ แม้กระทั่งตัวต่อตัวก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้ ฝากไว้ให้คิดนะครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าครูทั้งหมดย้ายมาออนไลน์เพื่อนๆย้ายมาออนไลน์ แล้วนักเรียนคนนั้นไม่ย้ายมาออนไลน์นักเรียนคนนั้นถูกทิ้งทันทีนะครับการเรียนออนไลน์มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้